จาก เรือนจำมาพ้นโทษ ใครพ้นโทษออกมาเมื่อไหร่ ปีที่แล้วนี่ประมาณเดือนแล้ว
ธันวาพฤศจิกาหรือธันตุลา
แล้วที่เรามาคันไหน แล้วรถคันนี้เป็นของใคร ชื่อเราเองเหรอ
ชื่อเมียครับ
ไอ้คุณวันนะ คุณวันจำใช่ไหมสองคนเนี้ย ไหนเรามาซ้อนที่ใครเป็นคนขี่ใครเป็นคนกระชาก
ผู้เสียหายจะไปทำอะไรเขานะ
นี่เป็นคน กระชาก
แล้วคนนี้ก็ใส่หมวกกันน็อกสีดำ
ใครใส่หมวกกันน็อก สวมหมวกแล้วคนนี้สวมว่าไม่สวมเห็นชัดเจน
เขาบอกว่าไงบ้างครับ พี่ขับรถอยู่หรือว่าทำอะไรอยู่อะตอน
เขาบอกเขาไป ขับมอไซค์เนี่ยเขาก็ประกบข้างขวาเลยแล้วเขาก็มาเกาะบ่าอย่างเงี้ยแล้วก็มองหน้าแล้วก็กระชากอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเข้าใจไหม
ขับมอเตอร์ไซค์
ทำไมวะ
เอาโอเคแต่ว่าสร้อยของเราไม่ได้คืนนะ
ไม่ได้เลย
อ๋อถ้าเรือขับรถที่ปากกระทะมาสกัด
ไอ้ที่ว่า ไอ้ที่ตลาดไอ้ที่วัดสตือใช่ไหม
ที่ปากกระทะ
อันนี้ใช่ไหม วัดสตือ ทองหนัก52 สลึง บาทนึงเลยเหรอ ได้คืนครบแต่ว่าขาดนำมาไปจำหน่ายที่ไหน ที่ไหน ฮะ
ไม่เคยดูชื่อร้านครับ
เฉพาะเจาะจงไหม ร้านประจำไหม
ผู้หญิงครับ
ฮะ
ผู้หญิง
ทำไมเลือกผู้หญิงอะ
ก็ผู้หญิงก็ไม่ค่อยนี่ไม่ค่อยตามนี่ครับ
เหรอ เคยเลือกผู้ชายไหม
ไม่เคยครับ
ผู้หญิงอย่างเดียวเลย ได้เงินไป
จากการตรวจสอบเนี่ยที่เรา
ทำอะไรกัน
รับว่าได้ไปหลายพื้นที่ ในจังหวัดอยุธยาและก็จังหวัดใกล้เคียงใช่ไหมรวม